ร่วมภาคภูมิใจ 60 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่น 60 ปีแห่งการสร้างสรรค์และพัฒนาเพื่อสังคม
สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ จิระวุฒิพงศ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีในวาระครบ 60 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก็มหาวิทยาลัยขอนแก่นเองก็ได้รับมอบหมายนะครับมีหน้าที่ในการส่งมอบความรู้ทางด้านวิชาการหรือการบริการวิชาการสู่ประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเราก็ได้ทำหน้าที่ของเรามาอย่างมุ่งมั่นตลอดเวลา 60 ปีที่ผ่านมานะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเราพบว่า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรามีการพัฒนาการอย่างก้าวกระโดด นะครับลูกศิษย์ของเราได้นำความรู้กลับไปพัฒนาชุมชน พัฒนาบ้านเกิดนะครับให้เกิด การพัฒนาอย่างกว้างขวางในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับส่งผลให้ทั้งภาคเกษตรกรรมภาคการศึกษาภาคการรักษาพยาบาลต่างๆมีมาตรฐานทัดเทียมกับมาตรฐานระดับโลกในหลายๆด้านนะครับก็สุดท้ายก็ขอ มุ่งมั่นนะครับแสดงความมุ่งมั่นว่าบุคลากรในยุคปัจจุบัน จะ มุ่งมั่นทำหน้าที่นี้ต่อเพื่อส่งมอบ วิชาการความรู้และการพัฒนาสู่ชุมชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อไปอย่างมั่นคงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ จิระวุฒิพงศ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น